มาเจอกับพี่ไก่ดั้มป์ซิ่งอีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้เราจะเดินทางไปบ่อดินกันนะครับนะ ไปบ่อดินอีก ที่หนึ่งนะครับนะเปลี่ยนที่ใหม่ละ งานใหม่ด้วย ใกล้จะถึงปากทางแล้ว ขี้ดินเต็มถนนเลย ถึงแล้วนะครับนะ โอ้อยู่ตรงโค้งพอดีเลย ตรงโค้งพอดีเลย อันตรายนี่หว่า ได้ไหมวะ ทางก็ไม่ถึงว่าจะโหดนะครับนะ ไปได้สบายเลย ไปเรื่อยๆไปเร็วไม่ได้นะครับนะ หัวกระโดนถึงหลังคาเลย กระดิ่งกระดึง ไอเรารถแหนบนะไม่ใช่รถถุงลมนะ บรรยากาศร่มรื่นดีจังทางเข้าบ่อดินเนี่ย จะเข้าลึกไหมวะเนี่ย ทางธุรกันดารนะครับนะ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ยังโหด นี่ก็ได้มาถึงแล้วนะครับบ่อดิน หลังจากเลื้อยมาเป็นกิโล <laughs> นู่น แมคโครกำลังจ้วงอยู่พอดีเลย แมคโครรุ่นไหนอะเนี่ย อ๋อน้ำเขียว โกเบ kobelco น้ำเขียว รุ่นไหนวะเนี่ย SK 104 Super X โอ้รถ Super X กลับหัวรถก่อน โยกเยกกันลูกโยกเยกนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับนะ โอ้ ลง นี่เป็นดินสไลด์เลยนะครับนะเป็นดินสไลด์ นี่เป็นก้อนกรวดก้อนลูกรังสไลด์ลงมา แต่ข้างล่างเป็นโคลนนะสงสัยมันจะสไลด์ช่วงฝนตกนะ ข้างล่างจะเป็นดินเปียกเลย ช่วงสบายเลย ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ดินสไลด์มาไม่แข็ง นี่โอ้โอ้กระแยกกระแยกกระแยกแยกแยก ไม่ต้องอัดเลยไม่ต้องอัดนะ ดินเปียกมันหนักนะครับนะ จะใส่กี่ตักนี่ สี่แล้ว สี่ตักก็เยอะนะมันอุ้มได้อะดินเปียกเนี่ย อุ้มเต็มคอมาเลยคออ่าน อย่าเยอะอย่าเยอะ นู่นฝั่งโน้นเป็นหินปูนะครับหินดำ ขูดไม่ออกนะ104ขูดไม่ออกนะครับนะ นี่104ขูดไม่ออกมันต้อง200สูงนะครับนะนุ่นบนยอดดูนะ กะว่าจะทำเป็น ทางขึ้นไปทำไม่ได้แล้วมันชันเกินนะ ดินมันโปร่งแล้ว โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ตักทายกันหน่อย เอ้ยเบา ที่พักปุ่นปูนนะ ที่พักปุ่นปูน จัดไป เกินไหมเกินไหม ไม่เกินนะ โอเค รอนะครับนะคนขับ แต่เราอย่างเดียว รอแต่เรา เพื่อ สไลด์สไลด์ไหม สไลด์ไหม ไม่ปลื้อเราขุดดักไปแล้ว
อ๋อได้
ขุดลุ่มดักไปแล้ว มาไม่ถึงรถ ว่าดีนะ คนขับนี่ว่าดี หัวมันดี ฉลาดตาโง่แล้วถมรถแหละเนี่ยฉลาดไม่เป็นไรคนเนี้ย ครับเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเราไปดูที่เทกันต่อนะครับนะเดี๋ยวไปดูที่เทกัน แปลงที่หน้างานที่เราไปเทดินนะไปกัน น่าจะยังไม่ไกลนะครับใกล้จะถึงแล้วที่เท คงจะแต่แถวนี้แหละ หน้างาน สังเกตจาก ขี้ฝุ่นบนถนนนะขี้ดินบนถนน คงจะไม่ไกลแล้ว น่าจะแถวนี้แน่นอน นี่ ใช่เลย ตรงนี้แหละมีการก่อสร้าง เนี่ยใช่เลย เลี้ยวเข้าไปเลย โอ้ ทางอย่างโหด นี่ โอ้ กำลังก่อสร้างกันอยู่นี่นะ <laughs> ทางโหดจริงๆ เลย ต้องเข้าเกียร์ 1 นะครับนะ ของผมมันร็อกกี้ 195 ต้องเข้าเกียร์ 1 โอ้ ดูดล้ออูดๆ เลย นี่ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ โอ้ คนขับแมคโคร นี่ ใช้ตัวเล็ก ลงตรงไหน กลาง จองนู้นใช่ไหม โอเค ได้ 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 นี่
ไปยังถึงแล้ว
โอเค ได้ ระดับอมตะนะครับคนนี้ <laughs> สุดยอดเลย ป๋าเบิร์ดนะครับ ป๋าเบิร์ด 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 เทเสร็จแล้วก็ไปรอบสองกันต่อนะครับนะ นี่ ขาออกนี่ต้องดูสาวๆ ก่อสร้างสวยๆ มีบ้างไหม ดูสิ มีบ้างไหมเอ่ย คนนี้สวยเปล่า โอ้ ไม่สวย <laughs> อันนี้สวยไหม โอ้ ไม่สวย คนนี้อยู่ใช้ได้เนี่ย วิ่งได้ทั้งวันทั้งคืน มีสาวๆ ให้ดู <laughs> สุดยอดเลย แต่ทางจะโหดนะครับนะ ไปกันต่อนะ เที่ยว 2 เที่ยว 3 วันนี้กะว่าจะสัก 10 เที่ยวนะครับนะ ต้องดูรถให้ดีนะ ตรงนี้รถไหลควนมา ลงเนินมาอย่างเร็วเลย รถหรูทั้งนั้นเลยเนี่ย โอเค ไปเอารอบสองกันต่อนะครับนะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ กับพี่ไก่ดั้มซิ่งนะครับนะ คลิปนี้สวัสดีครับผม